สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านนะครับเติมเงิน ตัวเองหรือเติมเงินให้กับเพื่อน หรือเติมเงินให้กับบุคคลอื่นนะครับ ได้แบบง่ายๆภายใน หนึ่ง นาที นะครับ ด้วย แอปธนาคาร krungthai หรือ krungthai next นะครับ ทั้งง่ายและสะดวกจริงๆนะครับ มีวิธี และขั้นตอนในการ เติมอย่างไรนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆ จะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ ก็เริ่มจากนะครับให้เราไปที่ Play Store นะครับ ถ้าเรายังไม่มีแอปของ krungthai next นะครับ แล้วก็ไป พิมพ์หาที่ช่องค้นหานะครับว่า เขาจะขึ้นมาว่า next krungthai แล้วก็คลิกไปนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ติดตั้งให้เรากดติดตั้งเข้าไปนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยขึ้นมาว่าให้อัปเดตหรือว่าให้เปิดนะครับผมจะถอยหลังออกมานะครับ กลับมาครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่แอป krungthai next ของเรานะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ อพอเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ ไปที่เติมเงินเขาก็จะให้เรา ใส่รหัสผ่านในการเข้าใช้งานแอปนะครับ เราก็ กดเข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่ รหัสผ่านได้ถูกต้องแล้วเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ดูนะครับว่าเราต้องการที่จะเติมเงินของค่ายไหนนะครับจะเป็นค่าย เอ เอส เป็นค่าย ดี แท็ค เป็นค่าย TrueMove S อ่านะครับ TrueMove S แบบเติมเงิน หรือเติมเงินเข้า True Wallet หรือเติมอ่า My Buy Cat นะครับ เติมเงินได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยอ่า ที โอ ที Mobile ก็ยังได้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราจะเติมเงินสมมุติผมจะเติมเงินเข้าไปของ TrueMove S แบบเติมเงินแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองเติมเข้าไปที่เดี๋ยวผมหาเบอร์โทรศัพท์ที่จะเติมก่อนนะครับ อ่าสมมุติผมจะเติมให้กับเบอร์นี้นะครับอ่าผมก็จะคัดลอกเบอร์นี้ไปนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ TrueMove S นะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ ผมก็กรอกหมายเลข โทรศัพท์เข้าไปตรงนี้นะครับสิบหลักเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเติมเงิน เท่าไหร่ก็ได้นะครับนี่นะครับ มีให้เลือกนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่านะครับ อ่าเราก็เติมสมมติผมจะเติมห้าสิบบาทนะครับ ผมก็กดไปที่ห้าสิบบาทนะครับอ่าแล้วก็ กดไปที่ถัดไปนะครับ เขาก็จะถามว่านะครับอ่าคุณต้องการที่จะเติมเงินจากบัญชีตรงนี้นะครับอ่าบัญชีชื่อนี้แล้วไปที่บริษัท ทู มูฟ เอส แบบเติมเงินนะครับ หมายเลข สิบหลักของมือถืออันนี้ใช่ไหมนะครับ เป็นจำนวนเงินห้าสิบบาทนะครับ และก็ที่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือฟรีค่าธรรมเนียมเห็นไหมครับ ค่าธรรมเนียมศูนย์บาทไม่มีค่า ธรรมเนียมเลยนะครับ ไม่เหมือนกับเราไปเติมที่ตู้เติมเงินหรือตู้บุญเติมพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีค่าธรรมเนียม อันนี้เป็นเงินนะครับในบัญชีของเรานะครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ยืนยันนะครับ อพอกดยืนยันปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเติมเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บันทึกสลิปเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากทำธุรกรรมอื่นๆแล้วก็ทำต่อไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดไปที่รูปบานประตูออกตรงนี้นะครับออกนะครับ เพื่อเป็นการออกจากระบบก็กดไปที่ออกจากระบบนะครับ อันนี้ก็คือการเติมเงินให้ตัวเอง เติมเงินให้เพื่อน เติมเงินให้คนอื่น เติมเงินให้ญาติพี่น้องแบบง่ายๆ ได้ทุกค่ายทุกธนาคาร นะครับ แบบง่ายๆสะดวกภายในหนึ่งนาทีนะครับ จากแอป krungthai next นะครับทั้งง่ายและสะดวกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับยังไงก็ อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ